หนีโฆษณาเครื่องมือซันมารลทอนห้าสี่สามสองหนึ่งคนเชื่อไหมนี่คือช่างที่มีประสบการณ์สูงมาก ดที่อะกรเ้ัดกเเบบิงงจไหน,นแตรครื่องมือไม่ดีมันทำลายฝีมือช่างเบี้ยวเปลี่ยนเป็นมาราธอนเพราะเครื่องมือที่ดีเติมเต็มศักยภาพช่างตรงแป้งมาราธอนมาราธอนทนแกร่งแรงสุดมาราธอนโดยเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ป